สำหรับตัวนี้นะคะที่เราจะนำเสนอก็เป็นบล็อกน้ำแข็งอีกแล้ว แต่ตัวนี้จะมีแค่สี่ สีอะไรเอ่ยสี่ลูกค่ะ ตัวนี้เอ่ย แทนตัวนี้นะคะก็มีชื่อว่าบล็อกน้ำแข็งสี่ลูกนะคะ ซึ่งจะมีสีสันที่สดใสค่ะ ไม่ได้มีแค่สีฟ้าสีเดียวใช่ไหม มันจะมีสีแดงแล้วก็สีเหลืองอ่ายังไม่หมดแค่นี้นะคะ มีอีกหลากหลายสีให้ท่านลูกค้าได้เลือกซื้อได้เลยค่ะสำหรับคุณสมบัติของตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ทนทานค่ะ แล้วก็มันจะมีผิวด้าน คือมันจะไม่แตกง่ายไม่ชำรุดง่าย การใช้งานก็จะสามารถใช้งานได้นาน อย่างที่สองที่พิเศษเลยก็คือน้ำแข็งจะเป็นลักษณะทรงกลม เราสามารถทำวุ้นหรือว่าน้ำแข็งได้ แล้วสิ่งที่สำคัญคือมันไม่ทำให้เสียรสชาติของน้ำหรือน้ำผลไม้ที่เราดื่มเลยแม้แต่นิดเดียวสำหรับตัวนี้นะคะบอกเลยว่ามันจะไม่ละลายง่ายเหมือนตัวอื่น มันสามารถเก็บรสชาติได้ดีเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ยังไงสนใจตัวไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ สั่งซื้อค่ะ